โอ้ยมีข้าวเดียวนึงไหม
เออ
ลุงข้าวเดียวเลยเลขเขาเร็วยังหักเลย
โอ้
บอกพ่อหานาทีซ้ำเรียบร้อยเลย
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ปู่เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางพ่อสุพรรณเมืองกาญครับ FC ครับผมหรือว่าอาจารย์สุพรรณเมืองกาญนะเนาะครับเนาะ โอ้ยเลขเพิ่นเข้ามากครับ FC ครับผมมางวดที่ผ่านมางวดที่แล้วมาพลาดงวดเดียวครับ FC ครับผม นะ ก็เห็นว่าพลาดแต้มก็ว่าได้ครับ FC ครับผม เอาก่อนสิเข้าไปชมคลิปของคุณพ่อสุพรรณเมืองกาญ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพานขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ คุณพ่อสุพรรณเมืองกาญเป็นเลขนั่งเอาจากในถ้ำในภูมิ สถานที่ต่างๆเด้อครับเด้อ FC ครับผม เพิ่นไปนั่งเอาเนาะครับเนาะ คนทุกโทรมาแต่เช้าๆพุ่นล่ะครับสงสัยไปนั่งเอาแต่เมื่อคืนนี้แล้ว นะครับก็ไอ้กาเล่ ฟ้าวออกมาตั้งกล้องนะครับเนาะเพื่อ FC สิได้ฟัง ทันกันท่วงที่ครับ สิได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผมขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับมักกะจัดขัดขพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ FC ครับผมขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนครับ นะครับเนาะ เพื่อสิได้มีแรงสู้ต่อไปครับ FC ผมหาตัวเด็ดตัวดัง มาฝากมาต้อน FC ทุกท่านทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
โอ้สงสัยได้ตัวเด็ดแล้วเนาะเห็น ของท่วมขึ้นได้เศร้าคนไหม
เออเพิ่งเฮ็ดเมื่อคืนนี่เพิ่งได้ทำ
โอ้ผมว่าว่าแล้วสันดอกสงสัยพ่อไปเอามาเมื่อคืนนี่ว้าวอ่ะ ก็เลยออกมาข้างนอก มาเบิ่งเห็นวิวงามๆก็เลยตั้งกล้องโทรหาพ่อกันนะว่าสันดอก เอางวดที่แล้วมันเป็นยังไงก็พ่อเอายังไปเฮ็ดเอาก็
โอ้ย เฮ็ดซ้ำสองเที่ยแล้วไม่ได้บ่เข้า
โอ้
เสียงมาออกที่นี่เข้าเสียนะผม
ครับผมโอ้แสดงว่านั่นเอาเหรียญเก่ามาเฮ็ดบ่พ่อ
ครับ
มันละแปรติ
มันก็แปลกันตัว
บัดนี้บ่ได้ไปบ่ไปเฮ็ดอยู่ไกลนั่งเอาอยู่ภูมิข้างบ้านติ เมื่อคืนนี่ไปเอาอยู่ไสพ่อ
เอาอยู่นี่นะอยู่หม่องใกล้ๆกันนี่แหละ
โอ้แห่งว่าย้ายภูมิคนละภูมิมาเถอะ เอาก็ เฮ็ดของพวกนี้ก็ต้อง มีภูมิประกอบนำเด้เนาะ
บ่มีบ่ได้บ่มี
ครับผมถ้าบ่เขากับภูมิเพิ่นก็แห่งว่า ผิดแต้มหนึ่งสองแต้มอยู่หั่นล่ะเนาะ
อยู่นั่นแหละ
ครับผม
บ่ถือภูมิเพิ่น
เออ
ผีกี่ตัวนี่
อย่าให้เจอผีขี่ตัวเราพ่อเนาะ ไปหลายคนบ่พ่อเมื่อคืนนี่
ไปสองสามคนนี่ล่ะ
โอ้
บ่หลายดอก
ครับผม
โอ้ เขา
เพิ่นมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญล่อหาคือกันล่ะ สร้างสามเศียร แต่ว่าเพิ่นอยู่ไกล ผมจักสิเอาไปจังได ผมก็ยังนั่นอยู่
เขาสิส่งมาให้อยู่ ผมบอกว่าเดี๋ยวเอาเฮ็ดงวดนี้ คันงวดหน้าค่อยเอามา คนอยู่อั่นนครปฐมนี่ไหม
โอ้ แถวๆ อยู่ใกล้ๆ นะ
ครับ
เนาะ ใครอยู่มันอยู่ไกลเนาะพ่อเนาะ มันง่าย
อยู่ไกลกัน
แต่ว่าอยู่นี่มันไกลเด้ อุดรเนาะ
โอ้ย อุดรมันไกลเกิน
ครับผม ไปเอาจักทุ่ม
เอาพ่อ งวดนี้
ไปเอาจักทุ่มมื้อคืนนี่
เอาเที่ยงคืนนั่นล่ะ โอ้ บ่ถึงเที่ยงคืนดอก 4-5 ทุ่มนี่ล่ะ
เวลาเก่าติ ครับ เวลาคนเงียบสงัดเนาะ
คนนี่ล่ะ
ครับผม เวลาพอดีเลย เที่ยงคืน เป็นเวลาปกติ
วันพระพอดี
เอา โอ้ โอ้ย ผมลืมตัวเนาะ คือมื้อคืนนี่วันพระเนาะ โอ้ แรม 8 ค่ำเนาะ
ครับ
ลืม คือบ่คิดพ้อ โอ้ เป็นไงพ่อ เป็นตอนไปนั่งเอานี่ มีเหตุการณ์อิหยังแปลกๆ บ่
โอ้ย มีคราวเดียวนึงไหม ลุงคราวเดียวเลย เลขเข้าเร็วอย่างคักเลย
โอ้
บ่พอ 5 นาทีซ้ำเรียบร้อยเลย
โอ้
ไปขังนี่ดอก ผมว่าขังนี่ดอก
มองมันที่เขานี่เฮ็ดแป๊บเดียวก็ได้เห็นบ่พ่อ
แป๊บเดียว บ่ทัน 5 นาทีซ้ำมั้งผมว่า
เออ
เอาเฮ็ดที่ละมาเร็วจังเลย
โอ้ เอา มันก็ดีนะนึงเนาะ มาเร็วๆ นี่เนาะ
เออ ประมาณ 5 นาทีวุ่นวายหลายโต เออ มาเร็ว ทำมาเร็วที่ผมมาบ่พลาดแล้ว
เออ ได้จักตัวแล้วพ่อเมื่อคืนนี่
ได้สามตัวแล้ว
เอา เออ ได้สามตัวก็หยุดเลย
หยุดเลย
โอ้ ครับผม ตัวใดแน่พ่อ
สามตัวหน้า 219
219
เอา นั่นล่ะ ตัดเดี๋ยวเรามี 19 29 21 นั่นล่ะ
ครับผม ตัดเล่นก็มีแค่นี้แหล้วเนาะพ่อเนาะ
แค่นั้นล่ะ
21 19 29
ครับ เล่นเป็น 19 29 นั่นแหละ
เล่นไป โอ้ 19 กับ 29
ครับ
19 กับ 29 โอเค
บนล่างหมดแล้ว ไปเบิ่งโค้งสุดท้ายเบิ่ง พวกมันไม่ได้มาไหนเลยบ้าง
ครับ โอ้ เน้นบนล่างพ่อเนาะ
บนล่างไปเลย
ครับผม
ไปกลับกันนี่แหละ
ขึ้นบนลงล่างไปกลับด้วย FC ครับผม ตัวเน้นๆ คือ 19 29 21นี่กันไว้นะพ่อเนาะ
ครับ เลขสามตัวน่ะ เลขสามตัว
เออ มันมีเลขสามตัว หมุนเอาเบิดนี่ล่ะ
หมุนเอาแน่นๆ ล่ะ
เออ คันบ่เอาเบิดสิ
เห็นตั้งแต่ละ 921 129 ละสามตัว
เออ คันบ่เอาเบิดนี่เสียดายเด้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อย่างว่างวดนี้ไปเอามา บ่โดน แป๊บเดียวหนึ่งก็ได้ เอาได้สามตรงสิละมันดีพ่อ มันค่อยบ่ได้อันยาก คันเอาห้าตัวนี้ มันยังมีโอกาสเป็นบนเป็นล่างอยู่เนาะ
แม่น
<laughs> เออ อันเที่ยงคืนเฮ็ดเรียบร้อยก็ฟ้าวกันมาเลยบ่พ่อ
มาเลย มาเลยครับ มาเลย
โอ้ ครับ บ่มีอิหยังเหตุการณ์แปลกๆ ขึ้นมาให้พวกคากๆ ได้แล่นตัว
บ่ มีแต่ขนหัวลุกขนคิงลุกซื่อๆ ธรรมดา
โอ้ มันลมแฮงบ่พ่อ
มันก็ธรรมดานี่แหละ
โอ้
ลมธรรมดา มันเฮ็ดด่วนที่หม่องเก่านั่นนะ
โอ้ โอ้ โอ้
ผมว่างวดหน้าว่าจะไปเฮ็ดอันอยู่ปราสาทเก่า
เออ
ปราสาทเก่าอันวัดอันเลไลนี่นะ
โอ้ เอาวัดป่าเลไล
ครับ
สุพรรณเพีย
โอ้ย บ่ วัดป่าเลไลอยู่เขาส้นไทรนี่
เอ้า วัดป่าเลไลมีสองหม่องบ่พ่อ
โอ้ย มีสองหม่องตัว ปราสาทเก่าอยู่นี่
เอ๊ะ
แต่ตรงนั้นที่สองนี่ คือหยังบ่
ว่ามันอยู่ในสุพรรณหม่องเดียว
บ่ นี่มีคนกล้าเข้าไปเอา ว่าที่เขาไปเอานี่ล่ะ มีคนหลายก็จะเข้าไปได้หรอก
เออ
เป็นปราสาทเก่าอยู่ในตรงข้างทางที่สองพุ่นนะ
โอ้ เป็นปราสาทเก่า เมืองเก่าติ
แม่น
โอ้ มันสิบ่ขังบัดโทบ่พ่ออยู่หั่นก็ได้
นี่ล่ะว่าสิไปงวดหน้า 16 นี่ล่ะ เอาเหรียญนั้นมาก่อน รอเหรียญนั้น ต้องใช้เหรียญเขา เหรียญนั้นรอ
โอ้ ต้องใช้เหรียญเก่ารอห้า
แม่น
อันตัวใหม่นี่บ่ได้ติพ่อ
ฮะ
อันตัวใหม่นี่บ่ได้ติ
ตัวใหม่
อันเหรียญซุ่มใหม่ๆ เฮ็ดบ่ได้เห็นบ่
เฮ็ดได้คือกัน ขอให้เป็นเหรียญรอ
โอ้
อันนี้เป็นเหรียญเขาสิเอามาให้ใหม่นะ
โอ้
ส่งให้ใหม่
โอ้ เขาสิส่งมาให้ใหม่ก็เลยว่าสิเอาตัวนี้ลงไปเฮ็ดงวดหน้า
แม่น
โอ้ คันงวดนี้เขาก็เปลี่ยนเลยบ่ เหรียญนี้ก็ได้
เปลี่ยนเลย
เอาครับ FC ครับผม งวดนี้ได้มาสามหาง เออ ได้สามตัวหางเดียว ตัดออกเนาะครับเนาะ มี 21 19 แล้วก็มี 29 แค่นั้นครับ FC ครับผม FC ก็ มักกะจัดขัดกะผ่านนะครับเด้ออย่าลืมนะครับเด้อ FC กับผมถ้าผู้ใดมีโชคมีหมานกับคุณพ่อสุพรรณเนาะครับเนาะก็อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงเพิ่นครับ FC กับผมพอไปแต่ละครั้งก็อย่างว่า มีการใส่ใจ สูงครับ FC ครับผมไปหาเอาเลขทุกมื้อนี่ บ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ย่างเอาเด้ครับ สมัยนี้ต้องใส่ยานพาหนะนะครับแล้วก็มีสิ่งของเตรียมพร้อมทุกอันทุกอย่างต้องลงทุนกันเบิดครับ FC ครับผมคิดฮอดคิดถึงคุณ พ่อสุพรรณนะครับเด้อ FC ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ